อีพีนี้อยากจะให้เปิดกระเป๋ามาค่ะว่าช่วงเนี้ยยิงใช้อะไรบ้างก็มาดูว่าภายในหนึ่งปีมีอะไรยักย้ายถ่ายเทหรือว่ามีอะไรใหม่ๆมาบ้างมีแต่เพิ่มนะมีแต่ทับทับทนะแม่อันดับแรกเลยใชยจริงไม่จกตานี่เหล็กโพก็มีอันนี้ก็คือเป็นในส่วนของผิวหลังๆก็ลองพื้นน้อยมากลงสกินแคร์กันแดดแล้วก็ ได้เลยแล้อน,นี่อะไรอ่ะแม่สีแดงมาใหม่รอหรือว่าไงคะอันนี้มันก็เป็นแพคเกจจิ้งใหม่ตัวนี้ก็จะเบาบางสําหรับนักศึกษาแต่ก็ปกปิดนะคุมมันดีมากแล้วตัวนี้ใช้ง่ายแล้วที่สําคัญคือสีสวยมากตัวนี้มีเบอร์อะไรอ่ะแม่มีเบอร์ใหม่เบอร์หนึ่งสองสามแล้วก็สามจุดหนึ่งสามจุดหนึ่งมันก็จะคือจะเข้มขึ้นมาอีกนิดนึงอะไรเงี้ยแต่จะบอกว่าไอ้โทนนี้ก็เท็กเจอร์ก็คือละมุน ท้ายจริงๆไอตัวนี้คือมันแบบดีแบบไม่น่าเชื่อลองแล้วมันอเมซิ่งมากตัวนี้มันเจลเบสของรันนะครับก็คือจริงๆแล้วออทางรันนะทําไว้อยู่แล้วคุณสมบัติมันดีมากมันเก็บน้ํานในผิวได้ดีมากคุมมันดีมากตัวนี้เหมาะมากสําหรับคนที่ใช้ก่อนแต่งหน้านี้รับรองเลยตัวนี้แบบดีจริงนะคะอ่ะจบ